ส่งงานประตูออโต้ในรุ่นของ Full Function นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือกดปล่อยนะครับ กดหนึ่งครั้งประตูจะทำงานจนจบการทำงานนะครับ ในแค่หนึ่งคำสั่งปิดก็เหมือนกันนะครับ กดปิดครั้งเดียวนะครับ อ่ะลูกเล่นต่อมามีอะไรอีกบ้าง ตามมาดูเลยครับ ระบบคลิกมือครับ นุ่มๆ เปิดจบการทำงานระบบตัดนะครับ คลิกปิด อันนี้คือในกรณีที่คลิกเปิด คลิกปิดตามมือนะครับ ประตูปิดอยู่นะครับคำสั่งแรกคุณอ่ามันจะเปิดนะครับ ไม่ว่าคุณจะผลักไปทางไหนประตูก็จะเปิดนะครับ อันนี้เราลองผลักอ่าสวนทางนะครับ ประตูก็จะเปิดให้นะครับ อ่าตอนปิดลองคลิกสวนทาง ประตูก็จะปิดให้นะครับ ต่อมานะครับมาดูระบบความปลอดภัยนะครับ ซึ่งอันนี้จะทำ step ตามฟังก์ชันญี่ปุ่นทุกอย่างนะครับ โดยปกติจะต้องมีเซ็นเซอร์ยางกันหนีบแนวตั้ง แต่อย่างคันนี้เรายังไม่ได้ใส่นะฮะ ก็คือมีความปลอดภัยด้วยระบบกระแสนะครับแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ประตูก็จะถอยกลับ ถ้าเขาไปต่อไม่ได้ก็จะดีดกลับทันทีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่มากับตัวรถนะครับ อย่างเช่นล็อกล่างนะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่มีการถอดใดๆออกทั้งสิ้น การล็อกของประตูด้านหลังจะใช้ล็อกเดิมที่มากับรถ ไม่ได้ใช้ล็อกเพราะมอเตอร์นะครับ ลองผลักดูนะฮะ อุปกรณ์ยังล็อกปกติ หัวเชิดท้ายโด่งเอียงซ้ายเอียงขวาประตูทำงานได้หมด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตำแหน่งของห้องโดยสารกันนะครับ มาดูกันต่อภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีระบบคลิกมือให้ใช้ทั้งนอกอ่าเหมือนเดิมนะครับ จะมีทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ มีปุ่มกดเพื่อความสะดวกสบายนะครับ เริ่มตั้งแต่ปุ่มกดเลยแล้วกันนะครับ ก็คือกดครั้งเดียวประตูจะทำงานจนจบการทำงาน กดปิดนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ก็คือระบบคลิกมือนะครับ อ่า คลิกดึงตามมือนะครับ นุ่มๆนะครับ คลิกปิดตามมือนะครับ อ่า อ่า ลองคลิก อ่า คลิกสวนทางนะครับ ผลักไปด้านหน้าประตูก็จะเปิดให้นะครับ อ่า สั่งซ้ำได้เลยนะครับ ประตูก็จะปิด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับกันนะครับ มาดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีสองปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มนี้สองปุ่มนี้เป็นอะไรบ้าง อ่ะ ปุ่มบนนะครับ จะเป็นเอาไว้สำหรับเปิดปิดประตูนะครับ กดปล่อยนะครับ ตัวนี้ กดปิดครับ อ่ะโอเค สวิตช์ต่อมาที่อยู่ทางด้านล่างตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบอ่าสวิตช์ตัว power door off เอาไว้สำหรับเปิดปิดระบบการทำงานของประตูออโต้ทั้งหมดนะฮะ ในกรณีที่ลูกค้านะครับไม่ต้องการใช้ระบบประตูออโต้ตัดระบบได้นะฮะ ลากไปลากมาก็จะเหลือแค่ระบบชุดดูดอย่างเดียวนะครับสำหรับสวิตช์ของทางร้านนะครับ ก็จะมีไฟโชว์สถานะ จะแสดงผลให้รู้นะครับว่าตอนนี้ระบบประตูออโต้ได้เปิดถูกเปิดใช้การทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเรากดปิดนะครับ ระบบประตูออโต้จะถูกตัดระบบออกไปทั้งหมด ชุดประตูดูดสามารถที่จะลากเปิดปิดได้นะครับ โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ระบบประตูออโต้จะถูกตัดการทำงานออกไปนะครับ ต้องการกลับมาใช้งานกดครับ จะมีไฟโชว์สถานะบอกขึ้นมาว่าระบบเปิดแล้วนะฮะ เราสามารถที่จะกดใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าอุปกรณ์ต่างๆ จะลิงก์อะไรไว้บ้าง ก็จะใช้งานได้ครบหมดนะครับ ทั้งเปิดและปิด อ่าแต่ในสำหรับคันนี้นะครับ เป็นระบบ full function ซึ่งจะมีระบบ ชุดกันขโมยเต็มรูปแบบมาให้ใช้งานร่วมด้วยนะฮะ เราสามารถที่จะสตาร์ทรถในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เอาเดี๋ยวเอากระจกลงก่อนนะฮะ จะได้เห็นกันชัดเจนนะครับ อ่ะตอนนี้ประตูยังเปิดได้อยู่นะครับ เครื่องยนต์ยังดับอยู่ สตาร์ทเครื่องนะครับ อ่ะเราสามารถที่จะล็อกรถได้เลยนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ ล็อกรถเมื่อไหร่ ระบบประตูออโต้จะถูกตัดการทำงานออกไปทันทีนะครับ ลองล็อกนะครับ อ่ะตอนนี้ล็อกรถแล้วนะครับ ประตูออโต้ใช้งานไม่ได้ เครื่องยนต์ยังติดได้เหมือนเดิมนะครับ คลายล็อกครับ อ่ะเปิดได้ตามปกติ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอ่าการทำงานอีกหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สวิตช์กันนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ ในกรณีที่เราสั่งล็อกไม่ว่าจะเป็นที่ตัวควบคุม central lock หรือที่รีโมทคอนโทรลนะครับ ไฟบอกสถานะตัวนี้จะดุจะจะจะดับลงไปนะครับ ก็คือการตัดระบบของประตูออโต้ทั้งหมด ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้อ่ากับผู้ใช้งานของประตูออโต้นะครับ ได้ดีนะครับ ล็อกรถนะครับ ไฟสถานะดับลงนะครับ ลองกดนะครับอ่าประตูออโต้ไม่ทำงานนะครับ เปิดนะครับ ระบบก็จะถูกเปิดขึ้นกดได้เลยครับ อ่าสำหรับในตำแหน่งฝั่งคนขับก็สามารถที่จะสังเกตไฟโชว์สถานะได้นะครับ ว่าระบบถูกตัดการทำงานออกไปหรือเปล่านะครับ แต่เบรกรถล็อกเต็มระบบ อ่าไฟดับนะครับ ระบบออโต้ถูกตัดอ่าคลายล็อกครับ ไฟโชว์สถานะติดใช้งานได้เลยครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จบไปในรุ่นของ full function ตัวรองท็อปนะครับ รีโมทลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ มีกุญแจพับนะครับ เพื่อให้ไปกัดดอกเป็นดอกสำรองได้นะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ ก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมาย แต่ทุกระบบที่ใส่เข้าไว้ในชุด full นะครับ จะสัมพันธ์กันหมดนะครับ ใช้งานง่าย ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งในระบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ขอบคุณครับ